ครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับตื่นแล้วครับอันนี้มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้จารย์หลอยได้แวะมานะครับ กินข้าวอยู่ทางพี่ละครับอยู่เลาะๆงานพี่ละครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ขอบคุณ FC หลายๆนะครับเด้อที่ไปเปิดห้องให้นะครับ แล้วก็ เมื่อคืนนี้ขอบคุณหลายๆที่มาเล่นนำกันนะครับนะจนได้เกิดประเด็น นะครับประเด็นบอสเพิ่นมาไลฟ์สดนะครับเอาจะว่ากันเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตกินข้าวซะก่อน แล้วก็สิได้ซื้อของไปฝากอาจารย์นักดนตรีนำนะครับนี่อยู่ร้านค้าครับตอนนี้ เมื่อคืนอ้ายเพิ่นเอาเงินให้นำนะครับว่า คันซื้อซีนซื้อหยังมันก็กินดูแล้วครับเมื่อคืนก็กินซีนแล้วตอนนี้อาจารย์ดนตรีเพิ่นก็ไปกินซีนนำ อาจารย์หลอยก็เลยว่าสิเอานี่ล่ะพวกเป็นขนมนมเนยล่ะเพราะว่าให้เพิ่นกินเล่นๆนะครับ พวกกาแฟเครื่องดื่มเอ็มร้อยจังซี่นะครับนะเดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้องนะครับ กินข้าวแล้วจังว่ากันครับพี่น้องอีกจังน้อยเดี๋ยวเข้าไปรถบัสนะครับตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวอยู่ร้านค้า นะครับนี่ก่อนนะครับ กินแล้วจังสิ ซื้อของไปฝากนักดนตรีนะครับสำหรับ FC เมื่อคืนนี้ที่เพิ่นฝากเงินไว้นะครับพี่น้องเอาขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเด้อ ครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับจารย์หลอยกินข้าวอิ่มแล้วป๊าด FC เข้ามาสวัสดีครับทุกท่านครับ ป๊าด FC มาดูหมอลำมื้อแลงเนาะ มากินข้าวเลยบาดเนี่ยเอาโอเคจารย์หลอยหัวตะอิ่มครับพี่น้องครับ FC เข้ามามาจากรถตู้เนี่ย
ยังเหรอ
ย่างมาเลยดิเอาโอเคโอเคกินข้าวกันเนาะแล้วขออนุญาตซื้อของไปฝากอาจารย์ดนตรีก่อนเพราะว่า FC เพิ่นฝากเงินมานำอาจารย์หลอยครับอยู่รถบัสนี่ครับ เดี๋ยวผมซื้อของก่อนเอากินข้าวกันครับอาจารย์ครับครับผม เดี๋ยวขออนุญาตครับนี่ เอานี่ละ ใส่ละแม่ค้าไว้ เอาขนมเนี่ยครับแม่ค้า เอาแนวง่ายๆนี่ล่ะเสี้ยนมันกินดูแล้ว เสี้ยนปูปลากับบ่มีแนวเฮ็ดกันสิซื้อแนวสดๆไปกับบ่มีแนวเฮ็ดเอาจังซี่ล่ะครับให้อาจารย์เพิ่นพ่อใหญ่หวังนี่กินกับข้าวเลยล่ะเนี่ยอาจารย์สมหวังนี่กินกับข้าวเลยรุ่นนี้ นี่ครับ 2 4 6เอาเหมาหมดเลย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 23เอา23อันนะครับไปเบิดเลย เอานี่เลยไหมครับเอาเบิดเลยครับเนี่ย ตัวนี้เอาเบิดเลยครับ เอาหมดเลยแม่ค้าใส่ถุงให้ด้วย มาครับมามีเครื่องดื่มมีน้ำอย่างแน่นอนทั้งนั้นเนาะเอาเครื่องดื่มน้ำ เอาเบิดเลยครับ จัดไปจัดไป โอเคพี่น้องครับได้แล้วครับบัดนี้เอาเครื่องดื่มมานำน้ำนี่ เมามานี่ นี่ครับเครื่องดื่มน้ำ20ขวด นะครับอันนี้อีก23ห่อนะครับนี่ครับ จัดไปนะครับเอาขันงบเกินจานร้อยโจกเอง จวดจัดฟาดบึ้มเอาเดี๋ยวไปให้อาจารย์ดนตรีอยู่รถบัสครับผม เอามาหอดมาเห็นอาจารย์ลั่นบริป้าอาจารย์เจ้าถือซอยก่อนนะ ไป
ไปนอนใส่
ไปนอนพูดนะ FC เพิ่นไปเปิดห้องให้อยู่ใกล้ๆพุ่นนะ <laughs> สิพากันไปใส่ลูก
ไปซื้อกินข้าว
ไปลูกไป น้าวอาจารย์ป๊อบกับมาพอดี เงินนั่นเมื่อคืนไหมอาจารย์เงิน FC ที่เพิ่นนั่นเอาให้มันเหลือเมื่อคืนนี่ล่ะสองคนที่มาหาเฮาเมื่อคืนนั่นน่ะ นะครับก็เลยซื้อขนมซื้อหยังนี่ล่ะมาซื้อแล้วมันง่ายซีนก็กินดูแล้วเนาะ
ไปกินน้ำไปซื้อน้ำ
นั่นพอดีเลยเห็นบ่นั่น เมื่อยนี่แหละครับเมื่อคืนนี่ก็พากันอยู่นี่ละนะครับเป็นประเด็น นะครับสดๆร้อนๆเมื่อคืนพี่น้องลางคนก็ ทักทายกับบ้านลางคนก็จังซี่จังสั้นลางคนก็จักอิหยังแน่ผมก็เอาสะดอก ธรรมดาละครับ คันสิเว้าไปก็คือจังว่าแก้ตัวกัน กินสุรายาเมาหลังเวทีโอ้อันในวงอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ จริงๆแล้วภาพที่เห็นภาพที่ออกไปก็ พี่น้องก็สิโจมตีมาหลายเมื่อคืนมันบ่จัน <laughs> จริงๆแล้วนั่นน่ะ FC เพิ่น
มันนอนหลับอยู่ทั้งรถครับ
FC เพิ่นมาหาแล้วบัดนี้เพิ่นซื้อมานำ เฮาก็สิใจจืดใจดำนะเพิ่นก็เป็นไปบ่ได้ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ย มากินหยังอยู่จังซี่ว่านะครับฝนมันตกครับพี่น้องครับบ่มีหม่องกิน เอาง่ายๆตัวก็เลยซื้อก้อยซื้อลาบมาเพิ่นซื้อมาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อเครื่องดื่มติดไม้ติดมือมานำกินก็กินเพราะกินข้าวแซ่บพี่น้องครับบ่แม่นว่ากินจนเมาหัวล้าน้ำจนบ่รู้เรื่องรู้ราวปานนั้นนะครับอันผู้เว้าก็เว้าผู้ลางคนก็เว้าเป็นตาสร้างเนาะอันเว้าง่ายๆลอยๆจังซี่ล่ะอาจารย์ลอยก็เป็นคนตรงๆคือกันนะครับ ก็เลยว่าโอ้ยจะเป็นหมู่เจ้าคักเนาะคือบ่เบิ่งสถานที่จริงนะหมู่ข่อยแหน่หมู่ข่อยอยู่จังไดกันจังไดนะครับ <coughs> เพิ่นมาหาเฮาก็ต้อนรับเพิ่นครับแฟนคลับ FC นะครับบ่แม่นว่าโอ้ยอ้าย จังซั่นจังซี่ฮู้อยู่ครับว่าเป็นกฎผู้ใดก็ฮู้เบิดครับว่าเป็นกฎเพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี่เฮาหนึ่งเฮาก็บ่ได้ทำการแสดงสองก็เลยกินข้าวกินน้ำกันซื่อๆกินแล้วก็พักผ่อน กินเพราะเป็นยานะครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่ากินจนหัวล้าน้ำคือจังเอาบุญบ้านปานนั้น นะครับแต่ว่าเรื่องกฎเฮาก็ฮู้อยู่ว่าเป็นกฎนะครับพี่น้อง เอามาพ่อมาแม่มา จาน เอามาแจกอันอีบอนั่นเนี่ยข้างล่างเนี่ย ขนมเนี่ย เอาทีมงานเฮา อาจารย์นักดนตรี มาผู้ละหอผู้ละหอ อันเงินอันจานเทียนครับเงินเมื่อคืนนี่เด้อผมบ่จังแนวสิซื้อผมก็เลยเอาตัวนี้ละมาโลด นะครับ
กลางรถตัวนี้นะครับ
เอาผู้ละหอผู้ละหอเอาจานเอามา
ไปต้องผีก่อน
เอาอีพอข้างล่างเนี่ย ไปจานหิวเข้าไปข้างในเลย เอาน้ำมาจานเอาฝากเดี๋ยวผมฝากให้อีพอกัน เอาขึ้นไปทั้งเลยครับ เอาพ่อครับ คุณพ่อกับคุณแม่คนละถุง นะครับไป คบกันแล้วบ่
ได้แล้วครับได้แล้วใส่น้ำก็ได้แล้ว
ไปทางหน้าบัดนี้เฮา
ขอบคุณมากครับ
สละน้ำเปล่าข่อยได้ขวดนึง
ขอบคุณ FC มากครับ
ครับผมเมื่อคืนนี่เป็นดราม่าผมก็เลย <laughs> ชี้แจงจักหน่อยนึงนะขั้นเขียว นะครับมันก็บอกว่าสิกินจนหัวละน้ำปานนั้น
อ๋อเขาก็ว่าทำงานมันก็มา
ครับเล็กๆน้อยๆนะครับกินข้าวแซ่บกินแล้วครับบ่แม่นว่าสิอยู่ดนอยู่นั่นกินก็พากันไป นะครับผู้ลางคนก็บ่เข้าใจได้แล้วบ่ครับอาจารย์
ได้แล้วครับได้แล้ว
ผู้ลางคนว่ามาเป็นตาสร้างอหย่างในตัว ก็เลยบอกว่ามาอยู่ในสถานที่จริงเนี่ยนะมันจังสิฮู้สนอกว่า ฝนตกก็บ่แห้งแล้วสนอกยุงกัดก็บ่แห้งแล้วสนอกหมู่เจ้าฮู้จักน้ำข่อยบ่เนี่ยสนอกว่าศูนย์กันได้ผมก็ดี จังแม่นอีหยังเว้ย ใจหายคือกันอยู่หาลางเทื่อก็ดี พอไปอาจารย์เฮา ฮอดไปพ่อใหญ่หวังอาจารย์การใช้อ้ายเอ้ยฮอดไปทั้งบุญ
มาอีกมาอีก
สมมาผ้าพวกกับผ้ากันนอนเด้อ
สมมาบ้ากวนกับป้ากันนอนเด้อแค่นี้มาดิ เอา
มามามาโอ้ขอบคุณ
โอ้ จงไว้ข่อยจักอันเนี่ย ข่อยก็อยากอยู่ได้ <laughs> บอกเรื่องเมื่อคืนนี่เออให้อาจารย์ตายแม่ลำเผาน้ำทั้งหนาคนใหญ่น้ำ
โอ้
ขอบคุณครับ คบกันละบ่
กินมัน
ขนมน้ำเด้ครบบ่น้ำ ครับผม
อันนี้กินน้ำกันนะทางนั้นกินน้ำกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ้ายเมื่อคืนเพิ่นมาหาสองคนนั่นล่ะ
บ่
พากันมากินข้าวกินหยังอยู่นี่ล่ะบัดนี้เพิ่นบัด <laughs> เอาสองสมหวัง บัดนี้เพิ่นบัดอันมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานำ
เออเห็นอยู่
บัดนี้บอสโจเพิ่นมาไล่สดพอดีจังหวะพอดี
แต่ว่าคนแต่ว่า บางคนคอมเมนต์นี่โอ้ยไม่เอาเลย
แม่นครับผมก็ หันแต่ผมก็โอ้ยสันดอกหมู่เจ้ามาอยู่น้ำข่อยนะสันดอกว่ากัดเขียวเนาะ
ฉันเบิ่งอยู่
มัน คลายเครียดนิดๆหน่อยๆเนาะ
แม่นครับเพราะว่าบอสเพิ่นก็เฮ็ดไปตามกฎตามระเบียบเพิ่นนั่นล่ะ
มันก็ถือว่าเรารีแลกซ์เนาะ
แม่น
ก็ต้องเข้าใจแน่เนาะ
ครับผมแต่ละเทื่อก็โอ้ยจังแม่นอีหยังเนาะผู้เบิ่งก็ดีสนอก
แม่นก็ต้องเข้าใจนำแน่
เอาแหละแต่ผู้ใดสิว่าเนาะเพราะว่า
แม่นครับโอ้ยคันกินเมาคือจังบุญบ้านกินแล้วบ่รู้เรื่องเพราะว่าเว้ย
แม่น
อันนี้ก็กินพวกละโจกสองโจกเพราะแต่กินข้าวแซ่บแล้วกินแล้วก็แยกย้ายกันเห็นบ่ซั่นเมื่อคืนนี่
เฮาบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ
เฮาก็ฮู้อยู่
เราก็ลงไปคุยเขากัน
มันบ่มีหม่องกิน
เออบ่เป็นหยังดอกเด็กน้อยบ่อยู่
เทื่อเด็กน้อยเขาจะสั่ง
เรื่องของเรื่องมันบ่มีหม่องกินเมื่อคืนนี่ร้านค้ามันบ่มีฝนตกก็เลย
แม่น
เพิ่นก็เลยซื้อติดรถมานำ
เอา
บัดนี้จักสิว่าจังไดเนาะผมก็เลยโอ้ยไปเห็นไปเบิ่งแล้วโอ้ยมาคั่นเขียวแท้เนาะว่า
ว่าจั่งซั้นล่ะ
<laughs> แต่
บ่ว่าจั่งนั้นว่าจั่งซั้นล่ะ
ว่าก็สร้างเพิ่นเถอะผู้บ่เข้าใจเฮาก็มีผู้เข้าใจก็หลายกฎก็คือกฎว่าซั่นว่าก็ฮู้อยู่ว่ากฎหาลางเทื่อกับแฟนคลับเฮาก็จักสิว่าจังไดผู้ลางคนว่าอ้างแต่แฟนคลับเพิ่นว่า คันว่าจั่งซั่นก็แล้วแต่สนอกว่า เอานี่ล่ะตัวที่เพิ่นเหลือเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าฝากอันซื้อแนวกินมื้ออื่น ที่แรกว่าสิเอาซีนกินดูแล้วแม่บัดนี้
โอ้ยกินอยู่แล้ว
แม่น ก็เลยเอาเป็นของขบเคี้ยวเล่นๆดีกว่าเพราะอะไรอาจารย์มงกุฎเรากินแซ่บๆเนาะอาจารย์เนาะ นี่ตัวนี้ถือใจกว่าเนาะอาจารย์เนาะใครก็ซีนอยู่เนาะซีนมันค่าเขียว โอ้ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ได้จะคลิปแล้วไอ้ โอ้โธ่แน่นอนเลย
เขาใส่ไปเอา เขาก็เลยได้คลิปหนึ่ง
ครับ เอานี่แหละครับอยู่เทิงรถมาหอดแจกทีมงานครบแล้วเด้อสำหรับ FC มาขึ้นสองคนนะครับไอ้ไส้สิซื้อมาให้อาจารย์ชาติอาจารย์นั่นไปใส่เบิดละบัดนี้
มันรวม
โอ้ แสดงว่า
นึกว่าจะไปน้ำกัน
พากันไปกินข้าวบ่ข่อยไปนี่เพิ่นไปเปิดห้องให้นอนใกล้ๆเลาะๆนี่ ก็เลยมาโอ้ยนั่นเงินยังอยู่ตัวนี่ว่า600-700อยู่ก็เลยซื้อขนมกับน้ำมา พอดีนะครับ ครับครับผมอาจารย์แซ่บๆอาจารย์เนาะ ครับผมก็ได้กินอยากน้ำกันเนาะ ครับนอกอาจารย์โอ้ย
ครับมากินขนมกัน
เอาอาจารย์ดึกก็ผมก็จงไว้อยู่วันนึงวันอาจารย์ใช่ไหม นี่แหละครับเสวนากันเรียนทั้งรถนี่แหละ <laughs> เว้าเรื่องกันกินข้าวเมื่อคืนนี้สนุก ก็เลยโอ้ยสนุกซ้ำนี่ก็เป็นประเด็นสนุก <laughs> นอกอาจารย์ แนวนี้ก็เป็นประเด็นจักผมสิว่าจังไดเลยสนุกแต่ว่าก็เข้าใจอยู่กฎเพิ่นเนาะเฮาก็บ่ได้เถียงบ่ได้ว่า กฎคือกฎแต่ว่าแฟนคลับ FC เพิ่นเอามาเฮาก็จักสิหลีกเลี่ยงแนวใดกันจะโอ้ยอ้าย บ่กินดอกมันก็สิรักษาน้ำใจกัน กินก็กิน
พ่อเป็นจะไปเนาะ
แม่นก็กำลังกินข้าวกินน้ำกันจานนุ่มก็ถ่ายลงคลิปอยู่ ตอนกินข้าวก็ดีบาดนี้เพิ่นบัดเลาะมาเล่นน้ำซะแล้วบาดนี้เพิ่นผู้ไล่สดน่ะ มาเห็นพอดีเพิ่นก็ใส่ตัวบาดเพิ่งปังเพิ่งปังเอา FC ก็ ลืมล่ำมาตัวบาดนี้มาว่าตัวบาดนี้เอาสนุก นะ ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้ก็บ่แม่นว่าชี้แจงนะพี่น้องเว้าสู่ฟังซื่อๆนะครับมันขั้นแขวก็เลยเว้า <laughs> แม่นว่าอาจารย์ลอง <laughs> ต้องมาอยู่ชีวิตจริงจักสิฮู้ครับอย่างที่ไล่ก็ มาเล่นมาหัวนำกันจักมือสองมือก็สิฮู้ดอกครับพี่น้องครับว่าหมู่เฮาอยู่กันจังไดเป็นจังไดนะครับ สถานการณ์จริงเท่านั้นที่จะบอกท่านได้ <laughs> เอาจวดจวด มาหอดรถแล้วพี่น้องนะครับขออนุญาตอยู่กับอาจารย์นักดนตรีทีมงานเฮาอยู่ทั้งรถนี่แหละมื้อนี้นะครับ เอาคลิปนี้ จดจาดฟาดบึ้ม ซื้อของฝากของตอนขอบคุณแฟนคลับ FC ทั้งสองท่านนะครับเมื่อคืนที่เขามาเล่นน้ำแล้วก็มาโดนด่ามาไปน้ำกัน <laughs> ซื้อขนมซื้อหยังมาตอนอาจารย์เบิดละเด้อวันนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆครับเอาคลิปนี้พอละเอาซ้ำนี่ละ นะครับแซ่บป่ะพ่อ ค่าเขียวคือซีนบ่ค่าเนาะ <laughs> เอาจวดจวด
บ่
นะครับมื้อแรงก็สิได้เล่นหยอกพี่น้องครับจังไดมื้อแรงมาพ้อกันนะครับมา ม่วนมาซื้อน้ำกันนะครับมาให้ติปหน้าเวทีนะเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ป๊อบเราจะได้ติปหน้าเวทีอยู่ได้เห็นว่าก็ดี <laughs>
โอ้ดีเลยครับดีเลยขอบคุณครับ
เบาน้องหัวมวนครับกับหลอยพาเราะพากินพาเที่ยวมื้อนี้นะครับผมพี่น้องครับเอาโอเคไปแล้วบ๊ายบาย